สวัสดีจ้าเพื่อนๆ FC ทุกท่าน ฝนตกมาผักก็มีแห้งพี่น้อง ป้าควรสิมาอัปเดตบักแตง ในกระถางให้เพื่อนๆพี่น้องได้รับชมเนาะค่ะเนาะ ก็ปลูกหลายอย่างหลายแนวพี่น้องปลูกไว้กิน ปลูกทุกอย่างที่กินได้คือว่าแล้วเนาะพี่น้องเฮากินแนวใดเฮาก็ปลูกแนวนั้นเนาะค่ะเนาะแต่ตัวนี้ป้าควรปลูกในกระถางเนาะค่ะเนาะ ป้าควรก็สิอัปเดตให้เพื่อนๆพี่น้องได้รับชมสิมาอัปเดตบักแตงเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ ปลูกสารพัดแนวแล้วพี่น้อง นี่ก็สิเป็น ถั่วพูเนาะค่ะเนาะกำลังขึ้นค้าง ปลูกไว้ ที่แคบๆเฮาก็สามารถสิปลูกกินได้เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคนมักปลูกเนาะค่ะเนาะป้าควรอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆน้องได้รับชม พาไปเบิ่งบักแตงเนาะค่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่ ใหญ่พอเก็บกินแล้วพี่น้อง บ่งกินแหน่คนกินแหน่เนาะพี่น้องแนวมันเป็น ปลูก บ่มีสารเคมีเนาะค่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่หน่วยหน่อยสลับกันไปเนาะค่ะพี่น้อง บ่งกินแหน่เบิ่งบ่งหายหายพี่น้องแฮงถืกฝนแฮงแต่หาย บ่ทนแต่มาเก็บ มาเก็บออกถิ่มเนาะค่ะพี่น้อง มันกะ ทางแรงก็สิมาวางไข่ไว้ตัวไอ้ ผีเสื้อกลางคืน กำลังออกหน่วย กะ ออก ไปเรื่อยๆก็เก็บไปเรื่อยๆพี่น้องปลูกไกลๆข้างหัวข้างแคไว้ถ้ากินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กำลังออกหน่วยเป็นสเนี่ยสนั่นพันเพื่อนอยู่ แตงกวาในกระถางเนาะค่ะพี่น้อง บางคนก็ปลูกไว้แคบๆข้างเฮือนข้างซานนี่แหละพี่น้อง หน่วยนี้พี่น้องอย่า เก็บไปตำส้ม ปลูกไว้กินปลอดสารเคมีเนาะค่ะพี่น้อง ไปตำส้มผัดใส่ไข่มื้อนั่นล่ะเนาะพี่น้อง สารพัดอย่างที่เฮ็ดให้กินเนาะค่ะเนาะ ตัวนั้นก็คุมลุมคิมลิม ไอ้ ต้นเพิ่นบ่ค่อยเจริญปานใดเพิ่นก็หน่วยโคลอกแคแลเนาะพี่น้อง กำลังเป็นหน่วยโคโลคิเลอยู่นะ ป้าควร ถืกฝนมื้อหนึ่งมีแห้งพี่น้อง แต่ว่าบ่งหลายหลายไอ้ถืกฝนแล้วมันสิมี กระบงก็ยังมากิน ปลูกในกระถางไว้กินพี่น้อง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่บ่มีสถานที่เนาะค่ะพี่น้อง ก็ปลูกไว้ข้างฮั้วข้างแคคือป้าควรนี่แหละนี่ ที่แคบๆข้างเฮือนป้าควร ก็ปลูกไว้ มะเขือเทศก็ใหญ่กำลังออกดอก กำลังลองหน่วยลองดอกพี่น้อง มะเขือเทศ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ รักการปลูกเนาะค่ะพี่น้อง ที่แคบข้างฮั้วข้างแคก็ปลูกไว้กินคือป้าควรเนาะค่ะเนาะ ป้าควรปลูกไว้ในกระถางพี่น้อง ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้สี่ห้าขุม ก็พอได้เก็บกินอยู่พี่น้อง มันก็เป็นหน่วยเรื่อยๆ เฮาบ่ต้องใส่สารเคมี เฮาเพียงแต่ฉีดบักพริกบักกระเทียมเนาะพี่น้อง ก็ฉีดกันมดกันแมงไปจั่งซี้ เก็บ 2-3 มื้อเก็บเทื่อหนึ่งพี่น้อง ก็พอได้กิน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปป้าควรคนรักเกษตรเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มื้อนี้ป้าควรบ่มีหยังมาอัปเดตบักแตงให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าเฮาจั่งค่อยพ้อกันใหม่เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีจ้า เอฟซีทุกท่านเนาะค่ะเนาะ